ไม่น่าให้มันลากไปเลย ไปท่านผู้ชม ลงไปเอาปลากันดีกว่าครับ โอ้โห ยุ่งยากน่าดูเลยว่ะ ตาย โอ้ มาแล้ว ทีแรกนึกว่าตัวไม่ใหญ่ โอ้ ออกมานี่คืออย่างโบ้เหมือนกันครับ ดู ท่านผู้ชม โอ้โห ไซส์สองไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเรา มาลองชั่งกันดู เอาเรื่อง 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 โอ้โห ดูก่อน ดูตาชั่งก่อน โอเค ศูนย์ศูนย์ ลุ้น ไม่ถึงว่ะ เอามาดูดิ จะได้เห็นใกล้ๆ เนี่ย หนึ่งจุดแปดห้า โอเค เดี๋ยวเรา ทำการลุ้นต่อเลยครับว่า จะได้เพิ่มไซส์สองโลหรือเปล่านะครับมาลุ้นไซส์สองโลกันสำหรับ คลิปนี้ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วละ โลกว่านะครับก็มาคอยลุ้นกัน ดูหรือเปล่า ดูหรือเปล่า โดนครับโดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโอ้ โห นู่นครับฝั่งนู้นนู่น นู่น โอ้โห มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ย ไงล่ะเขาเนี่ย ติดท่านผู้ชม เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มัน สายมันอ้อมครับ อืมมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม อือ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอ้โห โอ้โห ระยะที่ยี่สิบกว่าเมตร ล่อซะ เต็มเต็ม สายวิ่งปื๊ดเลยอ่ะ แป๊บนึง อุ้ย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  นี่ท่านผู้ชมดู โลอัพครับ โลอัพโลอัพ ไม่พลาดแน่นอน น่าจะประมาณโลห้าครับ น่าจะอยู่ราวๆนี้แหละโลห้าโลหกประมาณโลห้าเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ